โอ้ว่าไงพวก วันนี้อากาศดีจัง โอ้นายไม่ได้หูฝาดหรอก Minecraft ได้เพิ่มระบบการคุยกันด้วยเสียงน่ะ ไงพวก ได้ยินฉันยัง พวก ได้ยินฉันไหม ใช่ ฉันได้ยินคุณ ได้ยินฉันไหม โอ้หวัดดีฟารัส หวัดดี ระบบใหม่นี่โคตรเจ๋งเลย โอ้ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมลุงพีนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาเปิดซีรีส์ใหม่สำหรับ Minecraft Mode Hardcore นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะได้มา
Hi, my name is Bob. How are you? Bob? How are you? Hi, my name is Bob. How are you? Hi, my name is Bob. How are you? Hi, my name is Bob. How are you? Hi, my name.
คลิปนี้ต้นฉบับเป็นของ It Jerry and Harry นะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย Accelerator Gamer League โปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อสนับสนุนกันต่อไปนะครับ